กับทักทายสบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำๆแลงๆเด้อพี่น้องเนาะกลับจากเหตุการณ์เหตุงานเนาะ มาส่งอ้อยส่งหยังคือเก่ามื้อนี้พี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิป ก็เข้าไป เติมน้ำมัน รถใหญ่เนาะเพื่อว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อหรือว่ามื้อหน้ามาแก้อีกเนาะ แต่ว่าเพิ่นโรงงานเพิ่นสิหยุด ภายในมื้ออื่นนี่แหละเพิ่นว่านะ ทางรถขึ้น ไปเวียงจันทน์พุ่นแหละพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่ทางแว บ้านแกงแฮดเนาะปั๊มปตท ทางหน้าก็คือตลาดตะลีแหละพี่น้องเนาะช่วงค่ำๆแลงๆพี่น้อง ค่ำอีกมื้อนี้พี่น้อง ว่าสิเลี้ยวมื้อพุ่นละ เฮือนซ่านพุ่นละแกงกระเบาคือเก่าพี่น้อง ช่วงค่ำมืดๆแลงๆเนาะประมาณนี้แหละพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็รถใหญ่พี่น้องรอเข้าคิวเนาะรถอ้อยทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องรถใหญ่รถสิบล้อสิบสองล้อ อ่า ยังรอต่อคิวกันอยู่พี่น้องนี่ทางนี้ก็แม่น บางคนก็สองสามมื้อพุ่นเลยได้เข้าพี่น้องเอ้ย อ่าเราเที่ยวกันมาหนึ่งเข้ากินเองดังพื้นดังไฟข้างๆรถนั่นแหละพี่น้อง อ่าถอกลงถอกลงถอกลงบาดนี่
ทางอ้ายน้ำลูกมา
ตัดภาพมาพี่น้องหลังจากที่ไปเติมน้ำมันแล้วก็ ออกมาจากเติมน้ำมันก็ฮอดบ้านฮอดซองพอดีพี่น้องมันก็ไปขึ้นน้อยขึ้นป้อเก่า
แซ่บกินมาแกงน้อย
เพิ่นว่าสิหยุดมื้อน หยุดมื้อนก็สิมีมีเวลาตัดผมเลยพี่น้องประมาณ
ไม่ได้
สิบมื้อบ่
บริยุทธ์ได้ไปอีกเที่ยวหนึ่ง
ฮะ เที่ยวนึงอยู่บ่โอ้ ยังบ่ฮู้อะ
ถ้าจะไปแต่เช้าได้ดูจะไปซื้อน้ำจะไปตัดผมเลยโทรถามเขาก่อน
ครบหน้าพ่อตามันนี่อยู่กันหมดเลยอ่ะ
ผมยาว
ทักทายสบายดีปะลุงแน่
มื่นขายเพื่อนเฮา ขาดบอกเป็นอย่าง ขาดได้ไปตัดผมนะ
ทักทายสบายดีปะลุงแน่มัดคู่คน
อะไรนะ
หมดตัวเองเนาะ
สบายดี สบายดีปะลุงไว้
สาวน้ำเนาะเนาะ
สบายปะลุงเออ
สบายดีปะลุงเอฟซี
สบายดีพี่น้อง
มาสุขุทุกคน
สบายดีปะลุงสบายปะ
รูปหล่อนี่ก็
ลุงสั่งกันแซ่บๆลงมา
มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง
ปะลุง
อันนี้
ลงมาแล้วมัน
มกขมองงัวพี่น้องแซ่บ
ลงลอยเด้ มา
ต้ม อันนี้ก็อาหารอาอึ่งเพิ่น
เสียบ่
อันนี้ก็แก้วเพียพี่น้องคมๆ
มาอย่าพักยืนบ่อะไรลงก่อนลูกอ่ะปิดประตูปิดประตูก่อน อ่าปิดประตูก่อนปิดประตูไว้ลูก
ตัว
แซ่บบ่มักแตง
อ่า
เพียคม
ถูก
แม่นะ
คม
ลงลอยปิดประตูโอเค
อยากกี่ค้าหดซอยแม่แจ็คคือกัน
ล็อกเลย
แม่มันหวาน
เห็นบ่
นี่
หวาน
เออกินแซ่บหดซอยแม่เนี่ยมันออก
อ่าเกาะเลยโอ้เป็นเลย
วานนี่แม่กระปุกอยู่วานตัวก้อนน่ะออกแล้ว
เป็นเซย
แต่สิยัง
นี่
มาปะลุงแซ่บ
อยากสิตายแล้วแม่บ่ได้หดซ้ำมื้อแรง
เป็นเซยโอเคโอเค ได้แล้วลอย
เห็นบ่
ได้แล้วมาเลย
มาลงมือก่อนเด้อพี่น้อง ทุกคนนะ
แซ่บๆปะลุงแซ่บ
มียังไง
ครับ
ๆไปจุ
โอ้เจียว
อืมเจียวเพีย
ซอจุ
คมคม
อันนี้มก สมองงัว
แม่นหอมหอมได้
อันนี้ต้ม ต้มงัวแหละพี่น้องต้ม ต้มกระดูกต้มเมียงนั่นแหละ เพราะว่างัวนี่เพิ่น เอามาจะใส่จะจอนเพิ่นอยู่เฮือนมัน
เอามาเตือนเขา
เออแบ่งน้ำเขา
แบ่งน้ำเขาเขาแบ่งน้ำเขา
อืมแสนหนึ่งเนาะ
แม่นแสนหนึ่ง
อืม สามแสนหนึ่งและแสนหนึ่ง
ปลาหน่อยเด้
อ๋อปานน้อยโรงงานเล็กเพิ่นซื้อเนาะเขาแบ่งจากเพิ่น
อืม
คน ใกล้ๆกับโรงงานนี่แหละพี่น้องงัวบ่ได้เป็นหยังติ
บ่ได้เป็นหยังเขาตีมัน
โอ้ โอ้ยันเขาพวกเขาสวนเขาตีสิเนาะ บ่ทันได้ซักหืดซักยาเนาะ
คือคือเจ็บ
คือสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
เจ็บขามันเจ็บอันนี้เงาอืม
อ๋อเจ็บขา ยังงัวเฮาอีกได้เบิ่งได้ไปหาไล่แต่ละมื้อแต่ละ
นี่ ไปเลยไปเลยว่าไม่ได้หรอกเฮา
เห็นอยู่บ่มื้อนี้
อามานี่ไอ้เจ๊กอามานี่
เขาควเลี้ยง
อ๋อ
พัวพัวเอื้อย
มันเนาะ บ่ต้องตอน
เอื้อยดำ
มา
มาเบิ่ง
เออ
มาเบิ่งบ่
อืมแล้วขี่รถเรียกบางทีเนาะ
ว่าเจ็บขา เออ
มาเลย
ข้าว
เอาไปดีไปลุงร้อย
แล้วมาเขานี่เลย
แล้วเรียกเก่งเรียกขี่ไว้แล้ว
เออกินมะฮุ่ง อ่า
แล้วข้าวเมื่อหาเมีย
ไปดีไปลุงบ่ ไปดีโอ้อาบน้ำอยู่บ่นี่มุมเมาแท้ฮะ
มื้อนี้นะ
คือมุมเมาแท้
ตอนไปหาเมียเด้
ไปกินข้าวพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน
มาพี่น้องแซ่บๆมกขมองพี่น้องแซ่บเด้อ ออกร้อย
มันขมองงัวพี่น้อง
แซ่บ อืมหอมเลย
โอเคพี่น้องลงมือบัดนี่เพิ่นท่าเลยกินท่าเลย น้องร้อยจะกินได้อยู่ติ
ได้ต้มในทางซีนไม่ซอยใส่ มา กินมาเนี่ยพดกินข้าวลูก
กินลงมือลงมือลงมืออ้าว สบายดีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลงคลิปเลยมื้อนี้ไปขึ้นน้อยกะมื้อใดก็ถ่ายแต่คลิปลงน้อยเนาะ
มันยังมีเวลาไปน้อยช่วงนี้
อ่าถ่ายแต่ตอนกลับพี่น้องหลังจากที่ไปเติมน้ำมันกะแยกย้ายสลายตัวเมื่อเฮือนไผเฮือนมันล่ะ
แซ่บ หอมมาเลย
เอาในสวนเฮา น้องร้อยกินซุป ผู้ใหญ่เลยกินดิบ เอฟซีท่านใดบ่อยากกินดิบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ
เอ้าเดี๋ยวไรเดี๋ยวนี้นะ ฮะ
เออ
เซ็ตเสือบัดนี้เซ็ตบัดนี้เซ็ต
ฮะ คันมือบ่แมวบ่
ไล่ไม่เจ็บไล่ไม่
ฮะ เป็นยัง
บ่มันฮ้อน แจมเอิญแมวนี่
หืม มันพ่อ
มอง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 
พูมองมอง โอ้ตายแลนใส่กล่องเลย หมดกล่องเลย
เอิ้นเอิ้นแมว
เอิญแมวเจ้า แซ่บ
เฮ้อีแม่ บักเก๊ก
มาแม่มาแม่มาลูก
บักเก๊ก
ไปนะ
ไอ้เก๊ก
มากินกันมาแซ่บปะ
ไปนะ
พูด
อืมไปเพิ่น
เอาไปหลงมากินน้ำ
ไปพ่อกันเห็นบ่
แล้วก็ไอ้พ่อ เห็นไอ้พ่อไอ้พูดไก่เจ๊กไอ้แจ๊ก
อืม แมวเด้อ
ไก่แม่
แมวบ่เห็น
เจ้าตัวแมวคืออะไรนะ
แต่มันบ่เห็น
บ่ถ่ายแมวน่ะเจ้าตัววิลึกแท้
ป้อผู้แมวลายผู้
โอ้เอิ้นเอาเข้าออกไปลูกอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อสิฮอดคนล่ะ
ห้าโตผู้ โอ้สวยอยู่
เห็นแล้วสิมีข้าวเกลือหลายอัน
แมวลงยมเนี่ยมาอยู่พี่เจ้าของมาอยู่
เห็นได้ อืมแมวลุงน้ำลุงยำน้ำ
แมวดำตัวนึง
จะปล่อยได้ไหมมาตายลุง
เอาจะตำไม่เราเจ็บนะ
เอาจังหน่อยไปเปิดเบิ่งจังหน่อยสิไปอันนี้มันก็ห้อง
คุบคุบคุบเจ็บ
น้องแก้มอิ่มเด้อปะดุงเด้อ
เผากล่องบ่
อิ่มแล้ว
อืมเผาหมอง
เปิดน่าจะ
แมวมันได้ตัวดำมามันมักไดโนได้ตลอดได้เห็นได้ได้จ้ะโนน้อยๆแต่สิกินข้าวอะมันเอาอยู่ตลอด
เบิ้งเบิ้ง
แมว
นั่นแหละเขาถือค้างค่ะดื้อ
ข้างเลยคุ
อ่ามองมองไป อืม
แม่แมวอะไร
เกลือนี่แม่ลอย
เปลืองข้าว
เกลือมันก็บอกกินเลยฮะ
มองมองไป
เอา
เอา
จำน้ำต้มเลยฮะ
เอากินยังเอาเอานี่เอา
บอกกินไม่อยากกินกระดูกฮะ
เอานี่ เอา
มีหมามีแมวแมวหาโตมากะสี่โต
เลี้ยงจะบกุ้มเลย จะไม่เป็นว่าเอาข้าวให้เพราะว่ามันหมักของกินในแมวไม่ได้คืออันนั้นได้
เข้า
แลกให้เบียดแลกเบียดบ่ลอย
บ้า
เข่าแห้งน้อยมามาแห้งหลาย
บ่ลอยแลกเบียดบ่
เบิ้งแม่กินหนังมัน
น้ำมองมองอ่ะอันนี้ เอาอย่าไป
หนังนั่นนะพ่อ
เอานี่มองมองเอาสิ้นเนี่ย
ครับ
เอาสิ้นเนี่ย ไก่ตีพอแล้ว
ไปตีอยู่ตารางบ่หรือนอนหันอีก
เบิ่งหน้าจำมันนอนในคันไดปกติ
รถขึ้นมาจากซับหัวแมว
อืม
แล้วก็เอาร่องเลย ซับหัวแมวแตกเลยมาสั่นกะ
บ่ ว่านอน
อืมไก่ตีมาเบิ่งเนาะเปิดจัง อยู่ อยู่เฉย นอนพักกันไดเฉย อิ่มอยู่บ่กินข้าว
ก็ขอให้แม่ในแม่มะเข้านะให้แม่ใน
อุ้มมันเบิ่งเด้อ ใหญ่แล้วบ่
เด้
บ่นอนน้ำหมูนะ
ฮะ
ย่องด้วยนักบ่
เออหนักเลย
เอามาเบิ่งเด้อ
จักเดือนวะ
แม่งคือบ่นอน
เกี่ยวข้าว อย่าไปไกลของกินนะลูก
ให้มา
อืม
มาทางหลังก่อน
แมวยา
เอาไปทางพ้นเอาไปทางพ้น เอาข้าวมันกินจะบอก มันกินจะบอกซีน
โอ้ยพืช
บำรุง
โอ้ยพืชมันก็กินอันนี้นั่น
ไปตีนนะพวกเอาไปทางพ้นนะจะนำไปตอก
เออ มันมันกินพืชอันนี้
อืมกินข้าวอิ่มนะ
แจ๊กแกะ
กินข้าวอิ่ม
มันกินบ่อิ่มว่ามันหากินบ่เป็นนะเจ้าก็ได้เนาะ
ผมมองเลย
อืม
ผมมองยัง
หัวงัว
อย่ามาขมองมัน
ดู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  มันปีนนะพ่อเดี๋ยวปีนเลยตัวดำนี่
ง่ายอ่ะ เก่งเนาะ
เป็นขึ้นเลย
ปีนเอาไม้
ขังห้องเข่าไปอยู่พี่น้อง
เด้เด้เด้ตัวหนาหางคูนคือกัน
แลกเบียดบ่บาย แลกบ่
แลกบ่ได้แลกบ่ได้บ่ได้
แลกบ่
มันแลกบ่ได้ตัวน้อย
แพงบ่หรือบ่แพง
ได้แม่เขาเห็นเวียด เขาเห็นเวียดนั่นน่ะแมวน้อยนะเขาเห็นบักลายหนึ่งซึ่งนี่มันมีมีแต่โต
มันเอา
อือ
ซำนี่
เวียดไปไหน
มัน เอา
มันมีถามถามหลายมันมีหลายคนเนอะ
อยู่บ้านนะ
เอา
ถึงบ้าน
มีมีเวียดแลกมานำได้แม่
เอากิน
แล้วก็มันมีเวียดตัวแรกแมวนำ
กินบ่ เอ้าทางไก่ทางแมวมันเอ้า
อืม อิ่มแล้วเอาอย่างแต่เอา บ่กิน
เห็นแล้วยามันแทนนะ กัดมันแค่พอเอ้ยอืมอืม อืม
ผูกปีนได้แล้วบ่ลุงผู้ตัวนั้นกับผู้
มา
อิ่มบ่
หักเข่าไม่เอาให้
เขาให้นี่บ่กิน
มันกินมันจะกินกระดูกมันจะแฮนนะ
ไม่เอา
แมว
แมวมันหมักกระดูก
อิ่มแล้วแล้วค่าคอ ผุดกินข้าวนะแม่ผุดนะ
คือจู่ๆ มันแปลกๆกินอาหารแปลกๆมันก็เจ็บคอแล้วนะ
แมว
อืม
ซีนมันกินได้กบเขียดอะไรมันกินได้
มองมองมอง มากระดูกนะ
มัก
เอากระดูกไปให้อ่ะ อืม พุดอิ่มแล้วบ่พุด เอาพุด
อย่าเขาร้อนเถอะ
เล่นไล่เกมบางแดงซื้อนะ เล่นเกมอะไรเอ้า
บ้ากล้องหน่อยลูก
อืมนั่งลง
ให้จ้าไป
นอนไปอิ่มเลย
อยู่อยู่อยู่
อืม
อืม ลูกมาให้บาท
มันจับหัวแมว
อืมนี่เอาไป เอา เอาไปย่างกันนะ อืม
มันจับ
โอ้
พวกแมวมันกินงูจะไข่อยู่ไร
อืม
แมวมันกินงูจะไข่อยู่
พอหิ้วกับบ่แม่นหิ้วนะเขาเอาให้มันเป็นหยังมันกินแบบแห้งแห้งหอมมันกิน
แมวน้อยน่ะกินแม่แมวน้อยน่ะกินแม่แมวน้อยน่ะกิน
มักเอากิน
โอเคเนาะปะลุง
อิ่มเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบโคลาคลิปปะลุงไปเพียงเท่านี้ไว้พอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอาอึ่ง Family เด้อปะลุงสบายดีปะลุง
พอเอิง
บายดีพี่น้อง
มันพออึ่ง
บายดีพุทธสินบ๊ายบายไปลุง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุงบ๊ายบาย
บายดีลอย
บ๊าย
สบายดีปะลุง
บาย